สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้มาถึงวัดปาดังเบซาร์นะฮะ ก็ปาดังเบซาร์ฝั่งไทยนะฮะ นี่ก็ป้าย โอ้โหสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับทางเข้าวัด นี่ครับอยู่ตำบลปาดังเบซาร์อำเภอสะเดานะครับจังหวัดสงขลา นะครับตรงนี้ก็มี พญานาคครับ แล้วก็ด้านนู้นเป็นตัววัดนะครับศาลา นะครับแล้วก็ศาลาการประเรียนนะครับมีป้าย ร่วมสร้างศาลาในประสงค์นะครับก็บริจาคได้ นะครับบริจาคได้ที่ ธนาคารออมสินนะฮะ ชื่อบัญชีวัดปาดังเบซาร์นะครับพระครูสุจิตกสุตโร แล้วก็เลขที่บัญชีก็ตามนี้ครับ ตรงนี้ก็ร่มรื่นดีครับนี่ก็คงเป็นตัว ศาลาเก่านะครับ บรรยากาศ ก็เก็บบรรยากาศมาฝากครับ เผื่อในอนาคตวัดแห่งนี้เปลี่ยนไปผมพอดีเดินผ่านมาตรงนี้ครับ ของอำเภอปาดังเบซาร์เอ้ยตำบลปาดังเบซาร์นะ ก็มาฝากกันมีน้องหมาด้วย นะครับก็บันทึกไว้เป็น ประวัติศาสตร์นะ ไปไหนมันก็ถ่ายไปเรื่อยนะครับ หวังว่าเป็นประโยชน์กับผู้คนนะฮะ วัดปาดังเบซาร์นะครับสะเดานะครับ